พระพุทธชินราชรุ่น 666 ปีทวีโชค สนใจสอบถามรายละเอียดได้ที่ผมนะครับ
ชีวิตชีวิตชีวิต ชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้น ผู้ชายชื่อกิจชีวิตกลับด้าน ชีวิตของเราต่างกันทุกชีวิตนั้นล้วนมีค่ามากมาย จะรวยแค่จนก็ต้องตาย สุขทุกข์ปัญหามีมากมาย ชีวิตที่มีก็หลากหลาย ชีวิตที่แสนจะสบาย กับชีวิตที่กำลังจะอดตายก็ต้องสู้ต่อไปตลอดชีวิต ชีวิตชีวิตชีวิต ชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้น
สวัสดีครับพบกับรายการกิจขยี้ข่าวกับผมครับกิจพลเดชวิสัยครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปพิเศษนะครับเพราะว่าวันนี้นะครับวันที่6เดือน6ปี66นะครับ ผม ได้ไปร่วมพิธีมหาพุทธาภิเษกพระพุทธิราชรุ่น666ปี ทวีโชค ซึ่งเป็นรุ่น ที่ จ่าสิบเอกดร.ทวีบูรณเขตศิลปาจารย์แห่งชาติสร้างขึ้นในโอกาสพระพุทธิราชมีอายุครบ666ปีครับ พิธีมหาพุทธาภิเษกนะครับมีพระเกจิ ชื่อดังทั้งหมด17รูปมานั่งปก มีท่านเจ้าคุณท่านสมเด็จ มาเป็นประธาน ในพิธีครับ ผมขนลุกเลยดีครับมีพระระดับ ซึ่ง พบแต่ละรูปก็ยากนะครับนี่ท่านมารวมกัน17รูป โอ้โหถือว่าโอเคสุดยอดเลยจริงๆครับประธานฝ่ายฆราวาสนะครับหม่อมหลวงน้ำผึ้งครับกิติยากร ท่านมาเป็นประธานวันนี้ตั้งแต่เช้านะครับ ยันบ่ายเมื่อสักครู่นี้ไม่มีใครไปไหนเลยนะครับมีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดมีท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดมีท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงคราม แล้วก็มีผู้หลักผู้ใหญ่มีพลเอกดร.สิริทิวพันธ์ ก็มี ผู้หลักผู้ใหญ่มีสสครับสสอ๋องสสปฏิพัฒน์มีผู้หลักผู้ใหญ่อีกหลายต่อหลายคนครับก็อยู่ในร่วมพิธีนี้ เพราะว่าถ้าพูดถึงพระพุทธชินราช พระพุทธรูปบูชาก็ต้องคิดถึงโรงหล่อพระ บูรณ สิรินะครับ ภายใต้การดูแลของ ศิลปศาสตร์ศิลปาจารย์แห่งชาติ ลุงจ่าของพวกเรา ลุงจ่าเป็นปูชนียบุคคลของจังหวัดพิษณุโลกและเป็นปูชนียบุคคลของประเทศไทยท่านได้รับแต่งตั้งให้เป็น ศิลปาจารย์แห่งชาตินะครับ ฐานะเทียบเท่า ศิลปินแห่งชาติเลยทีเดียวและเป็นคนแรกของประเทศไทย ยังไม่มีคนที่สองนะ งานนี้ ขนลุก เข้ามาดูในงานขนลุกจริงๆแล้วพระรุ่นนี้เป็นรุ่นที่ ท่านใดที่สนใจแล้วก็พอจะมีเงินควรจะบูชาเก็บไว้ที่บ้าน มี 5.9 นิ้วนะครับก็ราคาหมื่นกว่าบาท นะ หมื่นต้นๆ9 นิ้วก็ราคา 20,000 กลางๆ12 นิ้วราคา 59,000 กว่าบาทก็เกือบ 60,000 ทำไมสมควรเก็บไว้นะครับเพราะรุ่นนี้เป็นรุ่นประวัติศาสตร์666 ปีครับ เราก็จะมี666 ปีครั้งเดียว ต่อไปก็อาจจะมีรุ่น777 ปีพระพุทธชินราช และ6นี้เป็นโลกเหก6เป็นเลขนำโชค เราทำการพิธีมหาพุทธาภิเษกวันที่6 เดือน 6 ปี 66ครับ ถือว่าสุดยอดจริงๆแล้วผลงาน รุ่นนี้นะครับสวยกิ๊บเลย เป็นการวิวัฒนาการมาแต่รุ่นแรกๆรุ่นแรกๆจนมาถึงรุ่นนี้ ทุกเรื่องราวที่อยู่บนพระพุทธรูป มีที่มาที่ไป มีแง่มุม ของพุทธศิลป์ ซึ่ง หาชมได้ยากมากๆ ในพระรูปทั่วไปในประเทศไทย นะครับ คลิปนี้ก็เลยอยากจะบอกกล่าวเล่าสิบกับพวกเราทุกคนที่เป็นแฟน คลับ เป็นเพื่อนๆที่เข้ามาดูในช่อง กริชโพสต์ชาแนลนะครับ ถ้าจะบูชาก็ติดต่อกับผมโดยตรง ผมได้รับมอบหมาย จาก เจ้าของ จากลูกชายของลุงจ่าทวีคือ คุณไก่มอบหมายให้ผมช่วยประชาสัมพันธ์ช่วย แนะนำให้คนมาบูชานะครับ จองมาโดยตรง ถ้าไปที่ พิพิธภัณฑ์ลุงจ่าทวี walk in เข้าไปก็ เอ่ยชื่อผมด้วยว่ามาจากดร.กิจก็จะมีของสมนาคุณให้ส่วนราคานี้ก็เป็นราคามาตรฐาน ราคาเดียวกันหมด นะครับ พระพุทธชินราชท่าน อยู่คู่บ้านเมืองพิษณุโลกมา 666 ปี ถึงเป็นพระคู่บ้านคู่เมือง เคยมีการที่จะนำพระพุทธชินราชไปประดิษฐานที่อื่นแต่ปรากฏว่า จะทำยังไงก็ไม่สามารถนำไปได้ นะเพราะว่าท่านอยากจะอยู่ที่นี่ เราก็สมควรที่จะมี พระพุทธชินราชเป็นพระบูชา ไปไว้ที่หิ้ง ที่บ้านของพวกเรา ทุกคนนะครับ และราคานะครับ เพิ่มขึ้นทุกวันครับ เพิ่มขึ้นทุกวัน เช่าวันนี้ราคานี้ถัดไปปีราคาเพิ่มขึ้น ทุกวันนะครับ เพราะว่าถ้าเซียนพระ ผู้ที่นิยมพระบูชา ถ้าพูดถึงพระพุทธิราชก็ต้องพูดถึง ลุงจ่า ชวีบูรณเทพ นะครับ ยังไงก็ตาม inbox เข้ามาคุยกับผมใน Facebook ดร.กิจพลเดชพิสัย หรือ add ไลน์เข้ามาคุย ID ไลน์จะขึ้นหลังจากผมพูดจบ ID ไลน์นี่ก็คือเบอร์โทรศัพท์ ครับ แล้วก็ จะมีพระพิมพ์ พระเหรียญ ให้จำหน่าย บูชาในราคา290 บาท นะครับก็ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมมาได้ ทุก ที่อยู่ที่ผม มอบให้ท่านนะครับ สุดท้ายก็อยากจะบอกพวกเราทุกคนนะครับ ว่า เรื่อง เร้นลับเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หลายคนก็คิดว่า ไม่เชื่อไม่มีอยู่จริง แต่ ถ้าเรานับถือเราบูชา และจิตมันขับกล่อมจิตใจให้เราดีขึ้น เรื่องดีๆก็จะเข้ามาสู่เรา ทุกคน เชื่อผม นะครับ
ชีวิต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 ของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อติชีวิตกลับด้านชีวิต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 ของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อติชีวิตกลับด้าน